พอทักษิณก็เปิดตัวแล้วนี่เนาะ ถ้าเปิดตัวแล้วก็ไม่ต้องอะไรใช่ไหมใช่ไหมพี่กอง
ใช่ครับ
ก็เปิดตัวแล้วไงก็ขึ้นสู่เวทีการเมืองแล้วไงจะต้องกลัวอะไร
ขึ้นเวทีก็ต้องยอมรับได้ทั้งดอกไม้และก้อนอิฐนะดอกไม้คุณเยอะแล้วนะเราอาสาเป็นก้อนอิฐให้
ถูกต้องค่ะ ใช่ แนวหน้าก้อนอิฐเยอะ <laughs>
<laughs>
แนวหน้าก้อนอิฐเยอะ เยอะไม่เยอะไม่เลอะเปิดมา10 เดือนก็จะ600,000แล้วอ่ะแนวหน้าก้อนอิฐเยอะอ่ะบรรดาก้อนอิฐทั้งหลายนะเตรียมตัวให้พร้อมนะจ๊ะเข้าไปใน TikTok ของเรานะไป follow นะเช้ามาฉันแยกแยะเลยแยกธาตุให้เรียบร้อยเลยว่าเมื่อวานไปพูดไปฝอยไปโม้อะไรไปบ้างอย่าลืมนะว่าทักษิณเป็นพ่อนายกรัฐมนตรีนะงั้นพ่อนี่ไม่เกี่ยวกับนายกพ่อก็ไม่ควรจะไป ยื่นหน้ายื่นตาหรือว่าไปพูดจาอะไรที่เกินกว่านายกนะคะแล้วกลับไปดูเมื่อวานนี้งานใหญ่ที่อุดรธานีค่ะเก้าอี้นี่เป็นหมื่นเลยขาวสลับแดงเลยนะคะแล้วเวทีนี้ใหญ่โตมากคือเป็นการกลับขึ้นมาการก้าวกลับมาของทักษิณในบรรยากาศที่ทักษิณนั้นหลงไหลมาตลอดแล้วไม่ได้อยู่บรรยากาศแบบนี้มา18 ปีจะลงแดงตาย
คือเสพอะเสพติดเออเสพติด
จะ เมื่อก่อนนี่ชอบมากนะเธอจำได้ไหมฝนตกฟ้าร้องฟ้าคะนองมันยังยืนพูดเลยไม่กลัวไม่กลัวไฟดูดมา
เออ เออไม่กลัวไฟดูดไหม ไม่กลัวไฟดูดอะ
ไม่กลัวไฟดูดไมค์ชอบมากบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศที่แบบยืนอยู่บนเวทีมีไมโครโฟนมีโพเดียม
คือ สนุกกว่าเลี้ยงหลานตั้งเยอะคุณปอง
แล้วข้างหลังเนี่ยมีคนมีนักการเมืองเยอะๆแล้วข้างหน้ามีประชาชนที่จ้างมาฟังเยอะๆอ่ะนะเยอะๆแล้วดีนะดีนะเดี๋ยวนี้ยังกลัวพวงมาลัยกันสมัยก่อนไม่ได้ดาวเรืองต้องมากุหลาบลิดก้านแล้วต้องถึงมือ
เออ เออเยอะๆเออ อ่า <laughs>
เดี๋ยวนี้นี่เป็นไงเห็นไหมเนี่ยนี่คือโรคจิต ติดเสพ ติดเวทีปราศัย
อ่า
อยู่บ้านเนี่ยจะให้เกิดร้องเพลงคาราโอเกะนะไม่ร้องนะปราศัยนี่ดูเนี่ยชอบมากแบบเนี้ย
นี่ เผลอๆซ้อมปลาใสให้หลานฟังก็แบบไม่ได้นะ
ซ้อม จบคำปราศัยต่างร้องอวยพร เมื่อวานนี้ค่ะไปอุดรธานีนี่คนเต็มเลยนะคะทักษิณประกาศบนเวทีอุดรธานีเกลียดพ่อค้าขายยามากไม่อยากเห็นหน้าแม่งสักคนเลยตอนทักษิณเข้าการเมืองใหม่ๆก็เกลียดพ่อค้าขายยา
ครับ
อยู่การเมือง4 ปีก็เกลียดพ่อค้าขายยาต่อมาอีกสมัยหนึ่งก็เกลียดพ่อค้าขายยาตลอดเวลาที่อยู่ต่างประเทศเขาพูดถึงเรื่องยาทักษิณจะต้องมีเรื่องยาติดอยู่ในหัวใจ
อืม
ไม่อยากเห็นหน้าแม่งสักคนก็ทำสิ แต่ทำให้ถูกกฎหมาย
อืม
ไม่ใช่ว่าโอ้คนแบบศพนิรนามเกินไปหมด
2,000กว่าศพอะตอนนั้นอ่ะคนถูกรางวัลที่หนึ่ง นะ ก็โดน ชาวบ้านถูกรางวัลที่หนึ่งก็โดน เออ
เอาล่ะทีนี้เนี่ยนะคะที่งานจัดขึ้นที่วัดศรีนครารามทักษิณขึ้นเวทีปราศัยช่วยนายสราวุธเพชรพนมพรซึ่งเป็นลูกเขยพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกให้ลงสมัครนายกอบจ.อุดรธานีแทนวิเชียรเขาขำแล้ววิเชียรเขาขำไปไหนอะ
เขา เป็นมาสองสมัยแล้วเขาก็ นี่ไงมาขึ้นเวทีด้วย
ไม่แล้วเขาไปไหนไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้บอกว่าไปทำอะไรไม่รู้จะลงสสป่ะ
แล้วจะดูเต้นมันใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
นะ
จะดูภาพมันสกรีนนะอยู่ข้างบนเลยนะ
ก็เป็นระดับที่ปรึกษาของนายกเลยนะ
ภาพจะเล็กได้ยังไงภาพจะเล็กได้ยังไงเนี่ยทุกคนตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นมากโอ้โหทักษิณมาเยาวภามาสมชายมาการกลับเข้ามาของระบอบทักษิณทั้งสิ้นเลยนี่เป็นไงก่อแก้วมาเสด็จพี่มา ขวัญชัยไพพนามาหมดเลยจ่าประสิทธิ์ก็มาทุกคนตัวละครที่เคยทำอะไรไว้กับบ้านเมืองเราในรอบ 20 ปีที่ผ่านมามากันครบที่อุดรธานีจ้ะนะจ๊ะก็ อันนี้เขาบอกว่าโซนอีสานเนี่ยมวลชนเสื้อแดงนับหมื่นคนนะคะมากันเพียบเลย เขาบอกว่าเริ่มต้นจากการคิดถึงคนอุดร 18 ปีนี่เป็นปราศัยครั้งแรกและอุดรคือเมืองหลวงของคนเสื้อแดงจากไป 18 ปีคนยังไม่รวยขึ้นเลยจนเหมือนเดิมเลยเมื่อก่อนมาอุดรมีควายหลายตัวมาถึงคราวนี้จากไป 18 ปีกลับมาทำไมควายเหลือน้อยจังเลยอ่ะ สมัยผมเป็นนายกอ่ะโอ้โหควายเพียบเลยตอนนี้ควายมันน้อยลง แล้วให้บอกว่าตอนเป็นนายกเนี่ยนะ คนที่มาเนี่ยหลายคนจำเราได้ แต่หลายคนอาจจะเพิ่งจะเห็นเราแต่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเราขอให้รู้ว่านี่คือผมที่สมัยเป็นนายกนั้นพวกคุณเนี่ยร่ำรวยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอย่างไรอันนี้สรุปนะคะเดี๋ยวเขาเปรียบเทียบว่าพวกคุณจนลงเมื่อก่อนควายเพียบเลยเดี๋ยวนี้ควายลดน้อยลงเอาไปฟังเสียงแรกของทักษิณค่ะ
นี่18 ปี เพิ่งจะได้ปราศัยวันนี้ครั้งแรก ปราศัยที่อุดร เมืองอุดรที่บอกว่าเป็นเมืองหลวงเสื้อแดง พี่น้องครับ จากไป18 ปีนี่รวยขึ้นยังครับ เมื่อก่อนตอนผมอยู่เนี่ย คนอุดร มีควายหลายโตเนาะ แต่วันนี้ เหลือกี่โต ขายหมดแล้วเหลือแต่ชีวิตนะ ควายบ่เหลือเหลือแต่ชีวิต หลายคนไม่ทันผมเป็นนายกมั่งเนี่ย ตอนผมเป็นนายกนี่20 กว่าปีที่แล้วนี่ วันนี้ผมแก่แล้วนะ75แล้ว วันนี้ ขอเล่าความในใจนิดหนึ่ง ที่มาที่เนี่ย ก็ เอาพูดเล่นก่อนแล้วก็ค่อยพูดจริง ตอนนี้ผม กลับมาประเทศไทย มีเงินเดือน700 บาท ค่าคนชรา ค่าเบี้ยคนชรา แล้วก็วันนี้ คุณสราวุธหรือป๊อปเรานี่แหละ ก็จ้างผมมาหาลำไพ่พิเศษวันละ300เพราะกลัวไม่พอกินข้าวไม่มีสิทธิ์ครอบงำลูก เพราะว่า ผมรักลูกแบบเกรงใจมากเพราะนั้นต้องให้ลูกครอบงำแทน ลูกเนี่ยบางทีนั่งคุยกับผมปรึกษาผมแต่สั่งผมนะ สั่งให้ทำนู่นทำนี่ให้หน่อย ก็สิ่งที่ นายกเป็นห่วงก็คือเรื่องหนี้สินชาวบ้าน แล้วก็เรื่องของรายได้ แล้ววันนี้เนี่ยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย การให้ เงินคนละหมื่นเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อเริ่มต้น ให้ตั้งหลักก่อนแล้วพร้อมกันนั้นก็ลดหนี้ เมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมไม่อยู่เนี่ย การแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจต้องจ่ายสตังค์ซื้อหมด แล้วตำรวจมันจะเอาตังค์ที่ไหนมา ไอ้นี่คือสิ่งที่มันเลวร้ายของสังคมไทยในช่วงที่ผมไม่อยู่ 17 ปี การแต่งตั้งโยกย้ายราชการ เอาตังค์โดยเฉพาะตำรวจ เพราะนั้นผมก็เลยสงสารตำรวจว่าต่อไปนี้ นายกอิงบอกว่า พ่อ วันนี้นะ เราต้องคุยกับตำรวจใหญ่ทุกคน ว่ายุคต่อไปนี้ไม่มีการแต่งเอาเงินจากการแต่งตั้งยกย้ายเพราะฉะนั้นตำรวจใหญ่ต้องไม่ไปเอาเงินลูกน้อง จากการแต่งตั้งยกย้าย เพราะฉะนั้น ยาเสพติด จะหายไปไม่ยากนัก เมื่อก่อนนี้ผมจับนายอำเภอ กับผู้กำกับตำรวจ ผู้การกับผู้ว่าเป็นฝาแฝด ไปไหนจูงมือกันไปปราบยาให้หมด ถ้าปราบไม่หมดก็จูงมือกันออกนอกจังหวัดทุกคู่ ปรากฏว่าขยันมาก ยาเสพติดเยอะไหมที่อุดร ตอนผมเป็นนายกอยู่เนี่ย นี่ใครจำได้ไหมว่าตอนผมเป็นนายกอยู่เนี่ยยาหายหมดไหม เอา ฟังให้ดีนะ ฟังให้ดี พี่น้อง ช่วยไปบอกพ่อค้าขายยาด้วย ว่าวันนี้ทักษิณกลับมาแล้ว ทักษิณเนี่ยนะ เกลียดพ่อค้าขายยา เกลียดพ่อค้าขายยามากไม่อยากเห็นหน้าแม่งสักคนเลย มาแล้วนะ บอกให้มันรู้ด้วย แล้วนี่ ไปบอกตำรวจด้วย นี่ ก็เห็นใจตำรวจ เมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมไม่อยู่เนี่ย การแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจต้องจัดว่าขยันมาก วันนี้นายกอิงก็บอกว่างั้น ลูกจะจูงมือพี่หนู คือรัฐมนตรีมหาดไทย ให้จัดการทั้งตำรวจ และจังหวัด เอายาเสพติดให้อยู่ ดูที่หนองบัวลำพูเนี่ยไอ้คนบ้าคนคลั่งผมเนี่ยดูข่าว ตอนผมอยู่โรงพยาบาลตำรวจ ไม่มีอะไรก็ต้องดู
คือนี่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นเวทีปราศัยนะคะผีก็สิงเข้ามาบอกแม้ว่าจะบอกว่าวันนี้รู้สึกใหม่รู้สึกสั่นรู้สึกว่ายังไม่เข้าที่ไม่หายตื่นเต้นแต่ก็พูดเจ้เจ้าแล้วก็บทพูดบทเดิมเหมือนตอนสมัยที่เข้ามาไทยรักไทยใหม่ๆคือปัญหาเรื่องความยากจนปัญหาเรื่องยาเสพติดแล้วก็ความเก่งกล้าสามารถจะเพิ่มเงินในกระเป๋าก็คือเป็นการหยิบเอาจุดอ่อน
ครับ อืม
จุดที่คนไทยเนี่ยมีปัญหาซ้ำซากขึ้นมาขยี้แล้วก็ใช้จุดนี้เป็นบันไดให้ตัวเองก้าวขึ้นไป
อ่า เหมือนตอนที่ทักษิณมาตอนแรกพี่ปอนจำได้ไหมเขาประกาศสงครามสามด้านเนี่ย
ค่ะ
สงครามกับความยากจน
ค่ะ
สงครามกับยาเสพติด
ค่ะ
สงครามกับคอร์รัปชัน
ค่ะตำรวจไง
นะ อ่า
แต่สมัยที่รุนแรงที่สุดเลยเนี่ยนะคะก็คือสมัยที่ทักษิณซึ่งเป็นอดีตนายตำรวจเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเรื่องการปราบยาเสพติดเนี่ยมันรุนแรงจนเกินกรอบของกฎหมายไหมฮะแล้วก็เรื่องตำรวจเรื่องโยกย้ายตำรวจนายทหารเนี่ยป่วนไปหมดเลยค่ะ
อืม
ป่วนไปหมดเลยต่อมาในสมัยต่อมาก็บ้านเมืองก็ปั่นป่วนไปหมดเลยสมชายวงศ์สวัสดิ์เอ่ยหรือไม่แม้แต่ในสมัยของยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ปั่นป่วนไปหมดนักการเมืองทำบ้านเมืองเราปั่นป่วนนะคะทักษิณเมื่อวานนี้ประกาศบนเวทีที่อุดรธานีว่าอย่าลืมผมผมกลับมาแล้วอย่าลืมกาเบอร์2ถ้าไม่รู้ว่าเบอร์2ชื่ออะไรให้จำว่าเบอร์2ชื่อทักษิณก็แล้วกันกาทักษิณก็แล้วกันนะคะก็คือย้ำเบอร์เลยนะคะคืออันนี้ย้ำเบอร์เลยปรากฏว่า
ฮะ
เรื่องราวของทักษิณชินวัตรที่ปราศัยอย่างดุเดือดเนี่ยนะคะ แกนนำต่างๆเนี่ยก็ขึ้นร่วมปราศัยมากมายเลยนะคะ หลังจากทักษิณแล้วเนี่ยก็จะมีแกนนำมีณัฐวุฒิปราศัย ณัฐวุฒิก็บอกให้ยกจังหวัดเลยนะคะ บอกว่าคุณวิเชียรขาวขามสุขภาพไม่ดีลาออกเปิดทางให้สราวุธเพชรพนม ขึ้นมาแทน นะณัฐวุฒิเป็นคนบอกนะคะแล้วก็จะ มีหลายคนขึ้นมาประเด็นคือทุกคนเนี่ยพูดถึงเรื่องของ ถล่มทลายแต่ทักษิณเนี่ยพูดเรื่องเก่าหมดเลยแม้กระทั่งนโยบายทัวร์นกขมิ้นก็เถอะนะคะ
อืม
ถัดไปค่ะถัดไปวันเมื่อวานนี้เนี่ย ทักษิณก็รับคำท้าที่จะไปสัมมนา ทักษิณพูดถึงการปราศัยว่าก็ตื่นเต้นนโยบายต่างๆความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ เรื่องการรักษาตัวที่ชั้น 14 ประเด็นการพักรักษาตัวที่ชั้น 14 ที่โรงพยาบาลตำรวจ ถูกยกขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่งนักข่าวถามทักษิณว่าคิดอย่างไรเขาไม่ตอบพยักหน้าและไม่ได้ตอบว่าจะเดินทางไปที่เดินทางไปตามที่กรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐของโดมเนี่ยเขาเชิญไปชี้แจงหรือเปล่าประเด็นนี้ไม่ตอบถามย้ำว่าคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ทักษิณโบกมือแล้วบอกไม่คิดอะไรจบแล้วไม่เป็นไร
พี่ค่ะหนูรบกวนพี่ จะได้ไม่ต้องเข้ามา
ก็ พัฒนาร้านโต๊ะร้านใหญ่ขึ้นร้าน อร่อยขึ้น
ลงคอยไม่ลงหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นไม่ได้ปราศัยมานานผิดผิดถูกถูกกระตุกกระตัก
อาจคืนนี้จะมีเวลาไปซ้อมไหมคะ
ไม่ซ้อมแล้วครับ
พรุ่งนี้ก็ปราศัยใหญ่
เอาสดๆไปเลย
ประทับใจอะไรบ้าง
นี่ เอาเวลาไปปราศัยเนี่ยเราต้องเอาใจเราพูดกับคนฟัง เตรียมเปิดนะครับ พรุ่งนี้ก็สองเวที ก็จำเป็นนะเพราะ มีเวลาเดือดร้อนแล้ว
เห็นเมื่อกี้ขู่เรื่องของยาเสพติดอะค่ะท่านในรัฐบาลเตรียมจะมีนโยบายอะไรหรือว่าสืบทอดจากของท่านหรือเปล่าคะ
เปล่า ผมก็บอกให้รู้ว่าผมไม่ค่อยชอบคนค้ายาผมกลับมาแล้วอย่ามาให้ผมไม่ชอบ
เรื่องนี้จริงปะ
ก็ เขาเชิญเนี่ยนะเป็นนักวิชาการ ไปบรรยาย ให้ฟัง
อะไรคือความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สุดเท่าที่ท่านดูในรอบ18 ปีที่กลับมา
แย่ลง การเมืองมัน ไม่เข้มแข็งเท่าที่ การเมืองต้องเข้มแข็งกว่านี้ถึงจะแก้ปัญหาประเทศและแก้ชาติได้ดี
ท่านทักษิณคะขออนุญาตถามนิดนึงเรื่องประเด็นชั้น14ตอนนี้ ทางกรรมาธิการคุณรังสิมันต์โรมเชิญไปนะคะ
จะไปเองไหมคะ
เปิดเปิดเปิดค่ะเปิดเปิด คุณรังสิมันต์โรมท่านคะนโยบายยาเสพติด นโยบายยาเสพติดมีสิทธิ์ที่จะเอามาใช้ในรัฐบาลนี้ไหมคะ
ได้มีการเลือกไหมคะว่าจะเลือกพรรคเพื่อไทยหรือเลือกใครไหมคะ
กลับคืนสู่สปอตไลท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรเนาะแล้วก็ ทักษิณนี่เขาก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆว่าการมาอุดรคราวนี้เนี่ยนะคะเขาก็ รับประทานอาหารเช้าที่ร้านเดิมๆคือไป ใช้ชีวิตแบบเดิมๆแล้วก็เสื้อที่ใส่เป็นเสื้อที่ใส่มาตั้งแต่เป็นนายกมา20กว่าปีแขวนอยู่ที่เดิมเอามาซักแห้งแล้วใส่ใหม่ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนานาอีลูกกุ๊กกิ๊ก
อ่า
ให้ดูว่าน่ารักน่ารักคือ
เดี๋ยววันนี้ยังมีขึ้นเวทีปราศัยอีกรอบหนึ่งนะครับรอบเช้าแล้วก็เย็นเย็นนี่ก็บอกเห็นคุยว่าเดี๋ยวจะปล่อยของเด็ดรอบเย็นอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ตามสบาย
นะไม่รู้จะมีอะไรเด็ดเหมือนเด็ดหรือว่า
<laughs> แต่พี่ก็สังเกตมาว่าคือใจอะสู้แต่ว่าสังขารไม่อำนวย
อืม อ่าใช่
สังเกตไหมว่าเขา กระย่องกระแย่งและพูดช้าลง
อ่าช้าลง
พยายามจะเปล่งเสียงอะนะ
และความคมในการพูดเนี่ยหาไม่ได้แล้ว
ความปราดเปรียวความ เลี้ยวลดคดเคี้ยวเนี่ยไม่เหมือนเมื่อก่อน
อืม
และรู้สึกว่าเขาเวลาเขาจะพูดอะไรประโยชน์ต่อประโยชน์ต้องคิดนิดนึงอ่ะ
อืม
เหมือนมันช้าลงอ่ะนะมันช้าลงฉันคิดว่าการฉีดโบท็อกซ์มันช่วยได้ให้หน้าตึงแต่มันไม่ช่วยให้สมองมันทำงานได้แบบคล่องแคล่วอ่ะเนาะ
<laughs> เออ อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะ
ใช่ใช่
เออเออธรรมชาติ
มีฉีดบ้างแหละต้องมีโบท็อกซ์บ้างแหละ
เออนะ